สวัสดีครับวันนี้ เฮียป๋องพาเที่ยวนะครับ พามาเที่ยวที่ ห้วยมหาดครับ ตรงนี้ เป็นที่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วอากาศดีมากนะครับ โอ้นี่เป็นบ้านรุ่นพี่นะครับ พี่อารมณ์ครับนาวาเอกอารมณ์ สวยงามมากเลยนะครับนี่ พี่เขาจัดเองทำเองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองชมวิวทั่วๆไปนะครับ โอ้โห นี่วิวเขาห้วยมหาดนะครับ ดูวิวนะครับ สวยจริงๆครับผม ไม่ธรรมดานะครับ มีต้นไม้ มีทั้งไม้ป่าไม้สวยงาม สวนหิน แล้วก็บ้านสวนนะครับ บ้านของพี่อารมณ์ สวยงามมากครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ จัดสวนเองนะครับพี่อารมณ์ นี่นะครับ นาวาเอกอารมณ์นะครับ บ้านนะครับดู สวยงามมาก มีต้น นี่ต้นตะเคียนทอง โอ้เป็นไม้ป่า มีต้นสัก มีต้นสับปะรดสี นี่ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ แล้วก็มีสวนหิน โอ้โห สวยงามมาก ไม้หลายชนิดหลากหลายนะครับ โอ้ มีกระถินนรงค์มีอะไร สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห มีคนยืนนู่นด้วย สวยจริงๆครับ สวยจริงๆครับ พี่เขาทำได้ดีมาก ไม่ใช่นักจัดสวนนะครับ เป็นเหล่าแพทย์นะครับผม ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ outdoor นะครับ แล้วก็มีในตัวบ้านอีก โอ้บรรยากาศดีมากนี่ประมาณบ่ายโมงนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เห็นภูเขาล้อมรอบเลยครับ เหมือนทางเหนือเลยใครจะนึกว่านี่คือ ระยองบ้านฉาง โอ้โห สุดยอดดูที่บรรยากาศ สุดลูกหูลูกตา ผมก็ถ่ายไปด้วยดู ผมยืนบนก้อนหินนะครับ กลัวหล่นเหมือนกันครับ พี่ก็ทำได้สุดยอดมาก โห นี่บนบ้านนะครับ ก็กูชอบแบบนี้นะครับ ดูบรรยากาศ ดูวิวเหมือนทางเหนือไหมครับ สุดยอดมาก ผมละลาบละล้วงขึ้นมาบนบ้านพี่ก็นะครับ ตอนนี้เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่ โทรไปแล้วก็ไม่รับสาย เนี่ยครับ สุดยอด ตรงนี้ก็มีร้านส้มตำเจ๊เล็กนะครับ ไว้รองรับด้วยคนก็ชอบมากินกันอยู่ โอ้สวยมากครับผม ต้นไม้นี่ยังใส่ไม่ได้รดหญ้ารดน้ำหญ้ารดน้ำหญ้าแก่ก็คงจะเข้ามา อากาศเย็นมากครับผม นี่ โอ้บ่ายโมงนะครับ ครับ ใครชอบบ้านสวนบ้านสไตล์ แบบ ที่พี่แกเขียนไว้นี่ก็คือก็กูชอบเนี่ยครับ ก็มา ทำสไตล์นี้ได้บ้านนี่ ตัวบ้านเป็นเล็กๆนะครับผม บ้านเล็กๆพอนอนได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครชอบบ้านสวนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณครับพี่อารมณ์ครับนาวเอกอารมณ์นะครับ